อืม รู้ว่าแซ่บป่ะ
อืม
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 อืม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 เนาะ
อืม
อ่ะครัวชัวร์แน่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาไปกินอาหารว่าง
ว่าได้
<laughs> โอเค มานี่พี่ได้ตำสไบนางพี่น้อง อ่าตำสไบนางเผ็ดๆยั่วๆเลย
อื ม
มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกัน
อะไรอะไร
อืม เนี่ย น้ำลายไหล
อะไรวะอืมน่าอร่อยจังเลย
ครับแท้ มาเด้อครับเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน เออ ตำสไบนางแซ่บๆอ่ะ
ไป
ก่อนอื่นเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แน่ในเพจ Facebook และ YouTube นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะอ่ะ อ่ะจัดการเลย รู้ว่าแซ่บบ่ เป็นไง
อืมอืมอร่อย
อืมเนาะ
อืม เด็ด
เยอะๆพี่น้อง
อืมสำหรับ
อืม ครับ อืม พอดีเลย อืม
ทำ
แซ่บพอดีพี่น้อง อืม
แบบมาก
ว้าว มันใส่มือใส่
แล้วมือสอนต้องกัน
อืม
อืมบ่คักอืม ถุงมือบ่ได้
หน่อไม้อ่อนๆพี่น้อง อืม คนตัวใหม่ๆครับ
อืม
พอดีป่ะเป็นไง
ก็ดีครับ
อืมเนาะ อืม อืม ครับ
อืม
ตัวน้ำต่ำ
อืม
นั่งอยู่ฟังสายเลยกลายเป็นคนถนัดสายไปเลยพี่น้อง
แต่มันแขนต่ำกันเนาะ
อืมอืม
แขนเขาจะต่ำกัน
อืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆตามสบายนั่ง อืม
กินย่ำตอนแรก
มันละไงนี่บ่ใครขมนะ
ทำอะไรยัง
ไม่เหลียว
อืม
อืม
บอก
อืม
ไม่ทันเขามันตัว
บ่เป็นบ่
อืม
ฉันก็เป็นยาเนาะพวกพวกผักพวกอย่างเนาะสมุนไพร
เนี่ย เอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ
อืม อืม
แซ่บมาก อืม
ตอนนี้ใหญ่เลย อืม อืม
อืมลงสดไปจับฟองก่อน
อืม
อืม
สุดยอด ซื้อมาแล้วมามาลวกจังหน่อยนึงนะครับ ผู้ใดมากินสดกันเลยเนาะ
อืมบ่ได้
มันบ่
มันมันมี
เขาฟอกขาวมันบ่
อืมบ่ยา
อืม ปกติมันสีดำมันบ่
อืมบ่ แม่น
นั่น
คือดาไฟ
อืม
เราต้องมาลวกก่อน ผู้กินดิบก็มีอยู่หรอวะเนาะ
อืมมัน
มันมีผู้กินอยู่ล่ะ
มัน อืมจับ อืมเงา
อืม
มักสมๆเปรี้ยวๆอืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย
อืม
ว้าว อืม
มาพี่น้องมา
เต็มมือเลย
อืม
กึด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 ดีเนาะ
อืมอืม
ครับ
น้ำกุ๊กกุ๊ก
แม่น อืม ง่าย
อืม
อืม
ลองดู
อืมมา ง่ายเด้อ
อืมอันนี้
ดูหน่อยบ่ใครคมมาเลย
อืม
กินกับลาบเนาะ เข้ากับหยัง
อืมเอาตัวละ
อืม มันน่าจะให้พี่สาวเฮ็ดอาหารบ้านๆเนี่ยให้กิน พวกลาบพวกหยังก็เฮ็ดอันอันพี่สาวถนัด เฮ็ดแซ่บ
มาโลดเมนูใด
อืมเนาะ พวกลาบพวกนี่แหละ อืมอืม
ลาบปลาลาบไก่เนาะ
เนาะ ลาบเป็ดลาบปลาลาบไก่เนาะ นู่นน่ะ เมนูพื้นบ้านเราแซ่บเด้อ อืม
อืม
อืม อืม อืม อืมเนาะเป็นไงนัวบ่
อืม นัวคักนัวคักพี่น้อง
อืม
นัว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 แซ่บ
แซ่บเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทั้งไก่ทั้งไก่กันแหละ
ดื่มมันเข้ามา
อยากให้นั่งกินซุ่มกันไปแล้ว
อืม
มีโอกาสมาเด้อครับเด้อเพิ่มแซ่บให้กิน มักเมนูหยัง
อืม
คันเฮ็ดได้สิเฮ็ดให้กิน <laughs> จำนวนบ้านเฮาเนาะ
แม่น
แซ่บ อืมดอกเจียวงามอีหลี
แม่นอืมซั่น
ดอกอ่อนๆมื้อเช้าให้พอตลาด
หลายหลายว่าซั่นเนาะ
อืมอืม อืม อืมสุดยอด
อืม
แซ่บแซ่บ อืม
คุณตอน
อืม อืม
แซ่บ
เดี๋ยว ตอนเป็นไงพี่น้อง อืม
อืม
อืม อืม
อืม
อ่อนๆก็ได้
บ่ได้ เฮ็ดเอาเฮ็ดอันคือเพิ่นกินน่ะบ่มีมื้อบ่แซ่บบ่มีจักมื้อ
อ๋อ
แซ่บทุกมื้อ
อืม
แซ่บทุกมื้อพี่วังเอ้ย
เบิ่งหุ่นเอาพี่น้อง อืม
กิ่งไปแล้วนะเฮา
เฮ้ย ต่อไปภาคเอื้อยกินอะไรสิได้กินข้าวกล่องอะไรพี่น้อง
อืม
อืม
กินกับกล่องเลย
อืม แซ่บบ่เหลือ
อืม
อืมนะแล้ว ให้คนเกิดก่อนกินหลาย
อืม
อืม
อืมอืม
อืม หวา
ครับ
บ่เหลือ อืม หลังข้าวได้เค้กกันเอาเอ่ยกินตอนละ ขอหลังข้าวได้เค้กเด้อเค้กวันเกิดตากล้อง
อืม
อืม เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ นะแกเผ็ดได้อยู่ด้วยล่ะ
มันบ่
อืม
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 Happy birthday to you เด้อตากล้องเอ้ย
อืม
อืมอร่อย
อร่อย มักกินแล้วโอ้แบบ
อืมเอาว่าแต่พวกเราอ้วนมันสิอ้วนอ้วนเพิ่มคูณสองแล้วบัด
อาชีพอ้วนไปหนาพี่น้อง
อ้วนคูณสอง
อืมแซ่บ
อืม
อืม อืมสุดยอด วะล้างเผ็ดล้างข้าวได้ดีด้วย
แม่น
อืม เนาะ ก็จะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่สาวนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ผมผมกับพี่สาวก็ไปแล้วครับมื้อหน้าจะหาเมนูแซ่บๆใหม่ๆนะมากินให้เบิ่งอีกครับ
แม่น
อ่ะผมกับพี่สาวไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ